อันนี้ด้านในของพระธาตุพนมนะถ้าพูดตามส่วนแล้วข้างในจะมี แปจะประดิษฐานอัฐิธาตุหรือธาตุขององค์พุทธกาสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรจุไว้ในช่วงข้างบนนู้นนะฮะและช่วงล่างนี้ก็จะเป็นพระพระทองคำพระของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ไปบรรจุไว้ในอันนี้อันบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
ก็เรียกว่าย่อพระอู่สำริด
ใช่พระอู่พระอู่อันเนี้ยพระอู่ที่บรรจุพระอุรังคธาตุ ในศตวรรษที่ ยี่สิบสาม ซึ่งพบในพระธาตุพนมสวัสดีครับวันนี้ก็ได้มาเที่ยวพระธาตุพนมนะอันนี้รีวิวได้ด้านหน้าพระธาตุพนมนะครับด้านหน้าก็จะเปิดเป็นลานกว้างถ้ารถจอดก็จอดได้อีกด้านหนึ่งอันนี้ก็เป็นทางเข้าพระธาตุพนมทางเข้าพระธาตุพนมก็จะมาส่วนมากก็จะมาเซลฟี่มารีวิวที่พาเข้าไปข้างในนะครับอันนี้ด้านในของพระธาตุพนมก็จะมีคนมาเซลฟี่มารีวิวเยอะแยะเลยแล้วก็จะมีมีทั้งพระทั้งโยมนะครับมารีวิวให้เห็นอันนี้ก็จะที่ท่องเที่ยวนะครับมารีวิวในสถานที่พระธาตุพนมฮะอันนี้ด้านข้างนะครับด้านข้างอันนี้เป็นพระอุโบสถเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ถ้าเป็นเทศกาลเขาจะเปิดให้ชมนะครับอันนี้เป็นด้านหน้าถ้าจะมาถ่ายรูปตรงนี้จะเห็นจะเห็นพระธาตุพนมนะครับถ้าเป็นลายยาวจะเห็นพระธาตุพนมทั้งองค์เลยนะครับแล้วจะเดินไปไหว้ในองค์พระธาตุพนมนะครับเพราะช่วงนี้ก็ถือว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วก็มีธาตุพนมนี้ก็ถือว่าเป็นเอ่อเป็นอัฐิของพระพุทธเจ้านะฮะเรียกว่ามาพระพุทธเจ้าเคยมา
ให้พบพระศรีอาน
เอ่อ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นภูกำพร้า
ในอนาคตการ
ในตำนานเก่าอันนี้ก็จะรีวิวข้างในให้ชมนะครับ
เมื่อเช้ามีตักบาตรในลานพระธาตุ แต่ตั้งแต่ที่ผมอยู่มานี่ยังไม่เคยมีตักบาตรในลานพระธาตุ
เอ่อ ก็เป็น
เป็นมงคลดีเนอะใครอยากหยิบก็หยิบเป็นมงคล
อ้าวนี่ครับมาถึงแล้วข้างในพระธาตุพนมนะครับอันนี้ก็เป็นองค์ภายในบริเวณพระธาตุพนมนะครับก็จะมีคนงานนะครับมาเก็บมาตกแต่งแต่งสถานที่พื้นที่นะครับมาปูพื้นใหม่นะฮะหินอ่อนทั้งทั้งชุดเลยแล้วผู้คนตอนเย็นๆก็ผู้คนก็มาเยอะแยะเลยครับยังมาไม่ขาดสายนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นองค์พระธาตุที่สวยสดงดงามมากเลยมาไหว้พระธาตุพนมอ่าพระธาตุพนมนะคะแล้วก็เป็นพระธาตุพนมนี้เป็น ตำนานของพระกัสสปะพุทธเอ่อพระกัสสปะนะฮะมาสร้างฮะสมัยมีตำนานในการสร้างอย่างครั้งแรกก็สร้างเป็นสถูปก็เรียกเหมือนเหมือนกับสร้างเล็กๆไม่ใหญ่ขนาดนี้พระธาตุองค์เดิมล้มลงก็มาสร้างองค์ใหม่นะครับ ที่เห็นอยู่ปัจจุบันใหม่นี้ก็สร้างสูงเด่นสง่าราศีนะครับให้ชมพื้นที่ก่อนนะครับขออนุญาตนะครับให้ชมพื้นที่รอบๆพระธาตุพนมนะครับพระธาตุพนมอันนี้สวยงามมากครับทางทางโบสถ์ที่สะท้อนแสงมาเนี่ย อันนี้ก็เป็นบุรพาจารย์ บูรพาจารย์ที่ได้มาสร้างไว้ ภายในนะครับ แล้วก็มีคนเข้ามาชมเยอะแยะนะฮะมีก็กำลังตกแต่งนะฮะตกแต่งพื้นพื้นนี่ก็เป็นขัดลงหินอ่อนเป็นแผ่นใหญ่หินอ่อนกำลัง ทำใหม่เลยนะครับนี่ก็ กำลังตกแต่งเพราะว่าตอนนั้นเห็นเขาตกแต่งแล้วก็ทำครอบเจดีย์ครอบทองฮะมี ทำลงสีลงอะไรใหม่ทั้งองค์ อ่าแล้วก็ประดับตกแต่งทั้งองค์เลยฮะอันนี้ก็เป็นการทำนุบำรุงปฏิสังขรณ์เพื่อให้ความสวยงามนะครับอ่าความสวยเด่นงดงามเพราะว่าพระธาตุพนมนี้ก็ถือว่าเป็นพระธาตุเก่าแก่ พระธาตุเก่าแก่ของมาตั้งแต่ในพศแต่พระพุทธกาลพระพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วก็แล้วก็พระกัสสปะพุทธเจ้าจึงได้นำอัฐิธาตุของพุทธเจ้ามาประดิษฐานณสถานที่นี้แล้วก็มี ทั้งเจ้าฟ้ามหากษัตริย์สมัยก่อนที่อยู่ในอาณาบริเวณละแวกนี้นะครับในเขตแล้วก็เมืองทางทางฝั่งลาวฝั่งไทยปัจจุบันได้มาร่วมกันมาสร้างเอาไว้สถานที่อย่างนี้เดิมเป็นชื่อว่าเป็นภูกำพร้านะครับภูกำพร้าเป็นการเชื่อมโยง เป็นพระธาตุพนมที่มีความศรัทธาทั้งสองฝั่งลาวไทยเป็นงานประจำปีก็ช่วงในช่วงเดือนสามครับวันเพ็ญเดือนสามทุกปีครับยังได้ มารีวิวครับมารีวิวองค์พระธาตุพนมให้ได้รับชมกันนะครับคนเลื่อมใสศรัทธาเย็นแล้วแต่ก็ยังมีคนมาไม่ขาดสายนะครับอันนี้ก็ก็บูรณะปฏิสังขรณ์เตรียมนะเตรียมในช่วง จะมีเทศกาลไหว้พระธาตุพนมพนมถือว่าเป็นงานยิ่งใหญ่มากงานบุญอันยิ่งใหญ่มากก็เป็นบุญของประเทศไทยนะครับที่มีพระธาตุพนมที่ มีมีความเลื่อมใส ศรัทธาทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ก็ถือว่าเป็นวัดพระธาตุพนมในความหลวงนะครับที่มีความสวยสดงดงามโดดเด่นเป็นสง่าถ้าพูดตามส่วนแล้วข้างในจะมี จะประดิษฐานอธิธาตุหรือธาตุขององค์พุทธกาสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรจุไว้ในช่วงบนนู้นนะฮะและช่วงล่างนี้ก็จะเป็นพระพระทองคำพระของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ไปบรรจุไว้ในสองสามชั้นนี้นะครับจะสามารถจะขึ้นไปเป็นชั้น บนได้นะครับมีบันไดแต่ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานกรรมการทางวัดก็ไม่สามารถที่จะเปิดเข้าไปได้นะครับก็มีบางคนบาง ก็มีบางท่านนะครับก็มีเพื่อนก็มีทางทางหน่วยงานหรือว่าทางมหาลัยมหาลัยเคยมามหาสารคามเคยมานะฮะก็สามารถที่จะเปิดเข้าไปชมได้เพราะว่ารู้จักถ้ารู้จักจากเจ้าหน้าที่สามารถที่จะนำเสนอให้เปิดเข้าไปชมได้แต่วันนี้มารีวิวสถานที่ให้ชมนะฮะมีความสวยสดงดงามมากถือว่ามาขอเป็นบุญเป็นบารมีที่ได้มากราบไหว้ขอพร
ยก สาธุเด้อสุรักษา แล้วก็ให้มันปกปักรักษา ว่าตามเด้อ สาธุสาธุ ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอยกขึ้นเหนือหัว จะมาถวายพระธาตุพนม
จากพระพุทธเจ้าสัม
จิตใจจำน
มาสัมพุทธเจ้าเหมือนกับการเฝ้าเฝ้าองค์พุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าอธิธาตุของท่านก็อยู่ในสถานที่แห่งนี้แล้วก็คนมาขอพรขอบารมีและบนบานศาลกล่าวก็ประสบความสำเร็จก็เยอะนะฮะก็มีกันจนจำนวนมาก
ตรงต่อพระนิพพาน ไปพบครูแก้วซอยแก้วมาน ให้พบว่าสีอาน ในอนาคตกาลเบื้องหน้าโน้นเธอ
ดูอย่างคนที่ความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาครั้งหนึ่งในชีวิตุก็ที่จะมากราบไหว้บูชาขอพรจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สา ธ สาธุพระนะ
ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการมารีวิวให้ชมสถานที่เพื่อจะเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่บุคคลใดที่ได้พบ
ได้อยากพูดเลย สาธุด้วย
ได้เจอแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกุศล
ที่เลยนะ นะ
บุญกุศลแล้วก็ให้เป็นมงคลชีวิตนะครับ
เออ
ให้มีพบแต่ความความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานให้เป็นมีแต่อายุวันโนสุขังพลังและเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปโชคลาภมั่งมีสีสุขจนความอับจนจะได้มีคนก็เขียนเอ็นลางก็หายไปนะครับบุคคลใดได้อ่าก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับบุคคลผู้ได้
สาธุ
เอฟซี
อ่าสวัสดีครับผม
หรือว่าผู้ที่
ตรงมาเลย
เข้ามาชมในคลิปนี้พระธาตุพนมคนทุกท่านนะครับ
มาเลยครับมาร่วมบุญได้ครับผม
นี่จะรีวิวให้ดูนะฮะนี่พระอุโบสถเป็นพระพระศักดิ์สิทธิ์ที่เขา ช่วงเทศกาลจะเปิดให้ได้ชมกันนะครับอันนี้ก็
ว่าจับยกขึ้นเลย
เป็นสถานที่บำเพ็ญบุญนะครับการทำบุญนะครับเป็นจุดทำบุญแล้วก็ประตู
ทรัพย์ของข้าพเจ้า
อุลังคะอนุรักษ์อุ
ได้มาด้วยความบริสุทธิ์
ลังคะอนุรักษ์ ทำนุบำรุงดูแลรักษาและก็ปรับภูมิทัศน์โดยรอบและปรับสถานที่หลายๆอย่างนะครับมาแต่ละปีก็มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปหลายสิ่งหลายอย่างอันนี้ก็เป็นประวัติเจ้าราชครูหลวงโพนสเม็กนะฮะหรือว่าท่านพระครูขี้หอมนะครับท่านได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระธาตุพระธาตุพนมในคราครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นสิริมงคลมากท่านได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์ในช่วงพระธาตุองค์เดิมนะครับท่านได้มาผ่านมาทางนี้แล้วก็มาดูแลปฏิสังขรณ์แล้วก็อธิธาตุพอท่านตายก็เลยเอาอธิธาตุท่านเอามาบรรจุไว้ในสถานที่แห่งนี้นะครับพระครูโพนสเม็ด หรือว่าพระครูท่านพระครูขี้หอมนะครับเป็นพระพระศักดิ์สิทธิ์มากเป็นพระฝั่งลาวที่ที่มีบารมีมากนะครับได้ล่องได้ล่องมาทางทางลาวใต้แล้วก็มาพักอยู่ที่พระธาตุพนมเข้ามากราบพระธาตุพนมแล้วก็จึงได้มาบูรณะในช่วงระยะหนึ่งอันนี้ก็เป็นพระธาตุองค์เดิมไม่ใช่องค์นี้นะครับองค์นี้ได้สร้างขึ้นมาใหม่ที่พระธาตุล้มแล้วก็จึงได้มาสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยวจะพารีวิวดูสถานที่ที่ที่อันที่จริงอ่ะมีหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์นะครับไปดูพิพิธภัณฑ์ที่เก็บธาตุองค์เดิมที่ล้มลงนะฮะอันนี้เสาอินทขิลเจ้าพญาทั้งห้านำมาจากเมืองตักกศิลาประเทศอินเดียนะครับเจ้าพญาทั้งห้าที่ได้มาสร้างพระธาตุพนมครั้งแรกได้มาสร้างที่ภูกำพร้าแห่งนี้อันนี้เขาเอาพระพุทธรูปมาตั้งเรียงรายล้อมรอบเลยครับอันนี้คือความสวยงามของ บริเวณรอบโดยรอบของพระธาตุนะครับเป็นซุ้มทั้งในช่วงเทศกาลแถบนี้ก็จะเป็นที่พักเทศกาลเนี่ยแถบนี้ก็จะเป็นที่พักของผู้คนเข้ามากราบไหว้ครับมารีวิวด้านหลังนะครับเอ่อสวัสดีครับมารีวิวด้านหลังของพระธาตุนี่มือดูกองใหญ่ด้านหลังของพระพระธาตุพนมก็จะมีกองใหญ่นะฮะกองใหญ่ไปตีกองเห็นไหมกองใหญ่กองใหญ่มากๆแล้วก็มีพระพุทธรูปสวยงามมากเลยอยู่ด้านหลังนะฮะแล้วก็มีจะเป็นต้นศรีมหาโพธิ์อยู่ด้านหลังสวยงามมากเลยครับเดี๋ยวจะเดินพาเดินไปพี่พิพิธภัณฑ์ไม่รู้ว่าเขาจะปิดหรือเปล่านะอันนี้ครับเดี๋ยวจะมารีวิวด้านนี้เดี๋ยวมาถึงพาพามาตรงนี้แล้วก็จะพามาถ่ายที่พิพิธภัณฑ์นะครับมาดูพระธาตุพิพิธภัณฑ์อ่าพิพิธภัณฑ์นี้คือที่เก็บของอัฐิอันนี้เห็นไหมหินเก่าองค์เดิมของพระธาตุพนมอันนี้เป็นองค์เดิมนะฮะเนี่ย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 ซุ้มองค์เดิมจอมของพระธาตุพนมองค์เดิมที่อยู่ในในองค์ในข้างในของพระธาตุพนมนะครับอันนี้องค์เดิมองค์แรกเลยก็เรียกว่าปฐมแห่งพระธาตุพนมเข้าไปกราบไหว้ได้ขอพรเนี่ยเนี่ยตรงยอด ดูความสวยงามอันนี้ก็ถือว่าเป็นในพศ สองห้าสองแปดซ่อมแซมทั้งหมดสูงจากพื้นดินที่ล้มลงแล้วก็นำมาเก็บรักษาเอาไว้อองค์เดิมองค์เก่าองค์แรกนะครับผมชมดูได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นของใหญ่ของใหญ่เอามือนะลูกเอามือตีสังฆังวันทามิรุ่งเรืองรุ่งเรืองรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองมังมีสีสุขล่ำล่ำรวยอันนี้ก็เป็นหินเป็นที่หักพังลงมานะครับก็จะมาเก็บไว้มาไว้อันนี้องค์เดิมองค์แรกที่ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยพระอุปเนี้ยเป็นบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับองค์เดิม เนี่ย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  พระอุปที่บรรจุพระอุรังคธาตุ ในศตวรรษที่ ยี่สิบสาม ซึ่งพบในพระธาตุพนมองค์เดิมนะครับสูงจากระดับประมาณ สิบสี่จุดเจ็ดสิบ เซนติเมตร สิบสี่เมตรจุดเจ็ดสิบ เซนติเมตรในเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลา สองห้าหนึ่งแปด คือพระธาตุพนมล้มลงมาอันนี้ก็เรียกว่าพระอูฐที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระอุรังคธาตุนะครับยินดีต้อนรับเข้าได้เข้าได้ก่อนที่เขาจะปิดก่อน อันนี้ก็เป็น นี่เป็นเป็นพระธาตุพนมจำลองนะฮะเอติอาติอันเดิมนะครับพระธาตุพนมอันเดิมอันนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับอันนี้องค์พระธาตุอันจำลองอันเดิมที่ได้พังลงมาและจึงได้สร้างองค์ใหม่ขึ้นมานะครับนี่รูปภาพอ่าอันนี้รูปภาพเอาองค์เดิมนะครับองค์เดิมที่อยู่ในกลางและอีกข้างๆนี้องค์องค์ใหม่ที่ได้สร้างใหม่จะเห็นปรากฏการณ์เนี่ยองค์เดิมที่เก่าแก่มากและองค์ใหม่ที่ได้สร้างเปรียบเทียบกันก็ใกล้เคียงฮะสวยสดงดงามแล้วก็จะมีการบรรจุบรมสารีริกธาตุหรือว่าอุรังคธาตุนะฮะที่มีความสลับซับซ้อนพบอยู่ใน พระอบทองคำอันนี้การล้มลงของพระธาตุพนมนะครับในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปดเนี่ยพอล้มลงแล้วก็เห็นพระอบ อบที่พาดูด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นอุรังคธาตุธาตุเล็กๆเนี่ยอันนี้เนี่ย อันนี้อันนี้ก็ได้พบอยู่ภายใน ประวัติองค์เดิมองค์เดิมเนี่ยครูบาอาจารย์หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่เขาว่าจะมีช่องมีปล่องแล้วก็มีมีที่บันไดขึ้นไปแล้วก็หย่อน สามารถที่จะหย่อน วัตถุมงคลต่างๆที่คนไหนที่เขาลำถือไม่ได้เขาก็จะไปหย่อนใส่อันนี้ตามประวัติความที่เป็นองค์เดิมองค์เก่าที่ยังไม่ได้พังลงนะฮะครูบาอาจารย์ที่อยู่ทางมุกดาหารนี้ท่านก็ได้เดินทางมาแล้วก็มาว่าเคยมีผู้เฒ่าผู้แก่เอามาหย่อนใส่ถ้าใครถือไม่ได้ก็มาหย่อนใส่ก็จะมีนั่งร้านมีที่เดินขึ้นไปมีจะป่องอันนี้ก็เป็นการบอกเล่าเอ่อบอกเล่าสืบต่อกันมานะครับแต่องค์ปัจจุบันนี้แต่องค์ปัจจุบันนี้ไม่มี ป่องนะฮะมันจะมีข้างในจะเป็นเป็นชั้นเป็นชั้นที่สามารถที่จะเข้าไปดูได้ชมได้นะครับข้างในก็จะสืบค้นมาให้ได้ชมกันสืบไปอันนี้นะครับอันนี้ หินผลึกต่างๆที่พบอยู่ใน องค์พระพระธาตุพนมนะครับองค์เดิมที่ล้มลงมาเนี่ยแล้วโคตรเหล็กไหลเหล็กเปียกแร่เหล็กต่างๆที่เขาเอามาไว้แร่เหล็กน้ำพีก็มีคนมาถวายนะฮะมีคนถวายแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะอยู่ในพระธาตุก็อันไหนก็อยู่ในพระธาตุก็จะเอามาเก็บไว้โชว์เป็นเหล็กเปียกแร่เหล็กจากภูเขาเงินจังหวัดเลยภูเขาควายเงิน เหล็กน้ำพีก็เหล็กน้ำพีนะครับเหล็กน้ำพีอันนี้แร่เหล็กภูเขาเงินจังหวัดเลยเป็นแร่เหล็กนะครับอันนี้ก็หินโคตรเหล็กไหลนะครับหินโคตรเหล็กไหลหินโคตรเหล็กไหลนะครับ หินหินแร่เหล็กเปียกนะครับหินแร่เหล็กเปียกเนี่ยหินแร่เหล็กเปียกที่เขาพากันหาเป็นร้อยล้านพันล้านมีอยู่ในพระธาตุพนมหมดเลยจะจริงเท็จประกันใดก็ใช้วินิจพิจารณาเอานะครับดุลพินิจกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปพระศักดิ์สิทธิ์นี่ก็เป็นสถานที่นี้ก็ในพิพิธภัณฑ์ก็จะมีอของให้บูชา หลากหลายนะฮะมีแร่มีเหล็กที่เขาเอามาเก็บสะสมเอาไว้ให้ได้รับดูได้ชมกันนะครับเป็นของที่ระลึกที่มาพระธาตุพนมก็มาชมดูได้แล้วก็มีสิ่งของมากมายแล้วก็มีปรมาครูครูบาอาจารย์ที่เป็นของศักดิ์สิทธิ์ของเก่าของแก่ก็จะมาเก็บไว้ในนี้ปกติก็จะข้างข้างบนนี้สามารถที่จะขึ้นไปดูได้นะครับแต่อันนี้มาค่ำแล้วก็ไม่ได้ขึ้นนะครับก็ถ้ามีโอกาสมาก็มาชมได้นะครับชมโบชมวัตถุโบราณองค์พระธาตุพนมที่อยู่ภายในนะครับที่อยู่ในชั้นสองวันนี้ก็ค่ำก็ไม่ได้ไปรีวิวชั้นสองให้ดูได้ชมนะครับครับเนี่ยจะรีวิวด้าน ทิศใต้ของพระธาตุช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพระธาตุพนมของเก่าของแก่เป็นหินหลักชัยความสวยสวยงดสดงดงามของพระธาตุพนมนะครับอันนี้ก็จะไปข้างหน้านะครับนี่ละหินหินไหมหินหลักชัย โอ้หินหลักทั้งสี่มุมเมืองเลยเป็นหินหลักชัยหินอินทนินอินทขินนะครับอ่าอินทขินเป็นหลักชัยทั้งสี่มุมอ่าในพศในพศแปดสร้างพระธาตุพนมในพศแปดสร้างนานมากในพศแปดพอพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันปรินิพพานแล้วพศแปดก็จะอ่าพระกัสสปะก็เอาอ่าอุลังคธาตุคือธาตุของพระพุทธเจ้าอ่ามาเพื่อจะบรรจุไว้ที่นี่ เรียกว่าภูเดิมเรียกว่าภูกำพร้านะครับเป็นภูเล็กๆอันนี้ก็จะเตรียมสถานที่ไว้ฮะ ใกล้จะเทศกาลปกติก็วันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวมาชม อันนี้ด้านหน้าของพระธาตุพนมนะครับด้านหน้าของพระธาตุพนมก็จะมีความสวยงามก็ถือว่าเป็นความสวยงามของพระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับหน้าลานพระธาตุพนมนะครับนี่ก็มา พระธาตุพนมนะครับ ช่วงเย็นก็จะมีไฟแสงสีเปิดไฟ ไฟทางเข้านะครับเนี่ยก็จะรีวิวข้างในให้ดูนะครับความสวยงามของพระธาตุพนม อันนี้ก็ถือว่าเป็นตอนค่ำนะครับค่ำๆก็จะมีความสวยสดงดงามมาก อ่า สวยสดงดงามของพระธาตุพนมนะครับตอนเย็นนะครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ